หนมน้านี่หมายความว่ามันเป็นคำของคนในคุก
เดี๋ยว เออเออ
อย่างที่บอกฮะคำว่าหนมน้าคือว่าไอ้คนที่ติดคุกหน้าใหม่ๆ
ครับ
ผู้ชายหน้าใหม่ๆนะ
อืม
มันก็จะมีคนเอาขนมไปให้กิน
เหรอ
อพอตกตอนดึกมันย่องไปหาเขาในที่นอนแล้วบอกว่าหนมน้าหนมน้าก็คือจะเคลมเขาอ่ะ
<laughs> อ๋อกินขนมน้าไปแล้ว
ก็ใช้คำว่า หนมน้า
เออ
ทีนี้สารวัตรแจ๊ะเนี่ยนะฮะกับสืบนครบาลเนี่ยไปตามจับนี่นะเขาเรียกว่าปฏิบัติการหนมน้าก็คือมีไอ้หนุ่มคนหนึ่ง
ครับ
อายุยี่สิบไปลวงเด็กผู้หญิงวัยสิบสองปีไปที่รีสอร์ทนะฮะใช้อุบายชวนไปกินขนมแล้วก็ทำมิดีมิร้ายกับเด็กนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเกิดกระบวนการปฏิบัติการสยบหนมน้า ไปดูคลิปครับ
เข้าเข้าขวาเลยเข้าขวาเลย ไอ้ผิด ผิดฝั่งไอ้ตัวไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละไปไปไป ไปจอร์เนอร์ไปเลยไปเลย ใจเย็นตัวตัวมึงขยับแรงไป นักเรียนมา นิ่งก่อนนิ่งก่อนตัว กางเกงหลุดตูดอีกเอ้ยชีวิต เห็นแล้วส่งสัญญาณมาเห็นแล้วส่งสัญญาณมา นั่งลงนั่งลงนั่งยองไอ้นี่
ไม่เอานะอย่าใส่อย่าเพิ่งใส่กุญแจอย่าเพิ่งใส่กุญแจลูก เรื่องอะไรนะอธิบายให้ฟังก่อน
คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายหมายให้ฟังนะ
จ้ะ อย่าทำร้ายลูกฉันนะ
ไม่ไม่ทำร้ายอันนี้
มาจากไหนอะเขาไปทำ
คุณ
อ
เรื่อง
อ่าที่
า
คนดูเห็นเมื่อกี้เนี่ยใส่ชุดพรางตัวเนี่ย
ที่กำลังคลานอยู่อะ
ป ปลอมตัวเป็นตะข่ายนะฮะคือตำรวจนะฮะสืบนครบาลนะฮะลูกน้องสารวัตรแจ๊ะ
ครับ ตำรวจนะ โอ้ ค่อยๆคลานไป
ค่อยๆคลานไปตามล่องนาเนี่ยนะฮะเพื่อจะไปจับบังดีนบังดีนคือผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญามีนบุรีเรื่องล่อลวงเด็กหญิงสิบสองปีโดยกลอุบายขนมน้านะฮะแล้วก็ไปทำอนาจารนี่ตำรวจเขาไปอย่างนี้นะแต่ว่าแจ๊ะเนี่ยไปจับเฉยๆไม่ได้ฮะต้องมีคอนเทนต์ด้วยนะครับ
อ๋อ อืม อา คือไม่ให้บังดีนรู้ตัวเลยนะ
ไม่ให้บังดีนรู้ตัว
เออ
แหมแต่เสียงคนทักนี่ดังไปทั่วนะฮะกล้องคุ้งน้ำคุ้งนาเลยนะครับ
<chuckles> ครับ
นี่นะไปจับนี่นะครับเขาบอกว่าสืบทราบว่ามีการล่อลวงเด็กหญิงสิบสองปีใช้กลอุบายคือหนมน้าหลอกเด็กไปกินขนมที่รีสอร์ทก่อนลงมือกระทำชำเรานะฮะชุดสืบนครบาลก็เปิดปฏิบัติการวางแผนนะทหารราบนะสวมชุดพรางทำขึ้นจากหญ้าแล้วก็คานอยู่ในทุ่งนาระยะทางสองร้อยเมตรนะฮะก่อนรวบตัวบังดินได้คาที่นอนเลย
ครับ
และเนี่ยฮะก็เอาหมายศาลไปประกาศให้คุณแม่ของบังดีนได้ฟังคุณแม่บอกอย่าทำร้ายนะตำรวจบอกไม่ทำร้ายฮะ ก็แจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีใช้กลอุบายหลอกลวงใช้กำลังประทุษร้ายนะฮะพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อหากำไรหรืออนาจารกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีก็จับกุมได้ที่บ้านริมแม่น้ำไม่มีเลขที่นะตำบลดอนฉิมพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับนะ นายนพดลหรือบังดีเนี่ยวางแผนลวงเด็กสิบสองปีด้วยการหลอกพาไปกินขนมและลงมือขืนใจล่วงละเมิดทางเพศ สืบเนื่องจากแม่ของเด็กนะเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ประชาสำราญหลังลูกสาวรู้จักกับเพื่อนชายผ่านนายมี่และผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก็คุยกันเป็นระยะเวลาหนึ่งกระทั่งฝ่ายชายนัดอ้างว่าจะพาไปนั่งเล่นกินขนม เด็กก็หลงเชื่อมันอายุสิบสองฮะเด็กนะครับนะก็เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนายมี่ก็มาที่จุดนัดพบใกล้บ้านย่านหนองจอกปรากฏว่านายมี่ไม่ได้มาคนเดียวฮะพานายชาลีฟอายุยี่สิบหกปีมาด้วยจากนั้นพากันไปรีสอร์ทแห่งหนึ่งจังหวัดนครนายกเพื่อไปถึงก็ตั้งวงกินขนมกัน จนเมื่อขนมใกล้หมดฝ่ายชายสองคนก็เสนอตัวจะซื้อขนมมาเพิ่ม
นี่ ขอ ขอดูภาพเมื่อสักครู่หน่อยสิ
นะ
คนที่ยืนอ่านหมายเนี่ยนะฮะ
ครับอ่าลองดู
แหม เออนี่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 คนที่อ่านหมายให้ให้ผู้ต้องหาฟังเนี่ยยังไม่ถอดชุดเลยนะพี่ติ่ง
อ่า ฮะ
อ่านทั้งทั้งใส่ชุดเนี่ย
ใส่ชุดลายพรางเลยนะใส่ชุดพรางเลยนะครับ
โอ้โห เออ
ก็อ้างว่าไปซื้อขนมมาให้เด็กกินนะฮะปล่อยเด็กอยู่รีสอร์ทตามลำพังและปรากฏว่ามีนายนพดลหรือบังดีนเนี่ยนะฮะสวมรอยเข้ามานั่งกินขนมและผ่านไปครึ่งชั่วโมงนายมี่กับนายชาลีฟได้ออกจากห้องพักไปอ้างว่าไปดูมอเตอร์ไซค์ปล่อยให้เด็กหญิงสิบสองปีเนี่ยถูกนายนพดลลงมือกระทำชำเรานะฮะหลังจากก่อเหตุเด็กได้ร้องขอกลับบ้านนพดลก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปปล่อยทิ้งข้างทางย่านหนองจอกและหลบหนีไปนะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลก็ลงพื้นที่ก็พบว่านายบังดีนเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ย่านหนองจอกนะแล้วคาดกันว่านะน่าจะอยู่ในแหล่งกบดานละแวกตำบลดอนชิมพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะฮะจึงส่งเจ้าหน้าที่ปลอมตัวไปอ่านหมายที่เห็นเนี่ยนะฮะคานไปสองร้อยเมตรนะครับ
ครับ
บังดีนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาไปสี่ซ้าห้าข้อหาจุกๆทั้งนั้นนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
โอ้โห ลงทุนนะฮะ
ครับ
ตำรวจคนที่ใส่ชุดคอสเพย์เนี่ย
ฮะ
วันก่อนก็มีชุดมวยปั้มใช่ไหม
ครับ
ที่ไปจับคนจีนอ่ะ
เออไปจับคนจีนเป็นชุดมวยปั้ม
ล่าสุด มาชุดนี้ฮะไม่รู้รอบหน้าชุดไหนอีก
อ่าสารวัตรแจ๊นี่มีเขาเรียกว่ามีความเป็นครีเอทีฟนะฮะ
คอนเทนต์ ครับ
คิดสร้างสรรค์นี่น่าจะมาทำรายการโทรทัศน์นะเนี่ย
เออ โอ้โห
<laughs>